สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้าเนาะ ประจำวันที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า กรกฎาคม หกห้า เนาะ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ สี่ นะคะ อย่าบอกนะว่าเข้าตัวรองอยู่เหมือนเมื่อคืนนี้ตรงๆเลยนะ หกสองศูนย์ กับ หกหนึ่ง นี่ วันนี้ตัวเด่นก็ หก กับ เก้า นะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสี่ เด้อ หนึ่งก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่แปด สี่เก้า ตัวรองถ้าจะเข้าก็เข้าตัวแรกกับตัวสุดท้ายเด้อ ถ้าจะซื้อ สามตัวก็หกเก้าสาม หนึ่งสี่สอง สี่เก้าหนึ่ง สามเก้าสี่ สามหกหนึ่ง เก้าหกแปด นะ จับคู่ก็หกสี่สี่หก หกเก้าเก้าหก เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมมาลงมาซื้อดาวโจนส์ด้วยเด้อ ต้องพึ่งดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะ เพราะดาวโจนส์เช้ามันหยุดไปสองวันนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้าวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ตัวเด่นก็คือ ที่จริงมันแปดกับหนึ่งเด้อ เก้ากับหก แต่เราสลับคู่กันเนาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า แปดคู่กับหนึ่งนี้นี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกแปด หกเก้า หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด สามตัวก็เก้าหนึ่งสาม หกแปดสาม หกเก้าแปด หกเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งหก เก้าหกหนึ่ง หนึ่งแปดห้า แล้วก็หกเก้าสามเนาะ หรือเพื่อนๆจะจับหัวมันซื้อเอาเนาะ ง่ายดีนะ ไม่ต้องตามเราก็ได้เนาะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าหกหกเก้า หรือจะซื้อ หนึ่งแปดหก เก้าหกแปด หนึ่งแปดเก้า หนึ่งหกแปด ซื้ออย่างนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ เลขตัวรองถ้าจะเข้าก็เข้าตัวแรกเด้อ ตัวสองตัวแรกแล้วก็สองตัวสุดท้ายนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคน ที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะ โชคดีทุกแนวทางที่ลงให้นะ วันนี้ขอให้เจอสามตัวตรงๆเด้อ เมื่อคืนเข้าตัวรองสามตัวตรงเลยเด้อ หกสองศูนย์กับหกหนึ่ง